สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สี่ สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดที่ สอง ครั้งค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ ดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาท แปดสิบ สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ spot gold นะคะ มีการปรับเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่ร่วงลงค่ะ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดหนึ่งสองจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดหนึ่งสองจุดหกศูนย์ศูนย์ ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบสามจุดศูนย์แปดสอง ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ